สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็คือเมล็ดพันธุ์แตงกวาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดพันธุ์แตงกวาที่เรามาเพาะนี้เป็นเมล็ดพันธุ์แตงกวาสายพันธุ์นะคะโกลเด้นยี่สิบหกค่ะ ของบริษัทไดนามิกพันธุ์พืชนะคะ อันนี้เราก็จะมาเพาะโดยใช้วัสดุ วัสดุเพาะกล้านะคะ ก็จะเป็น อันนี้นะคะ จะเป็นพีทมอสค่ะ เป็นวัสดุพร้อมใช้นะคะ อันนี้สามารถเพาะกับกล้าพืชได้เกือบทุกชนิดนะคะ ได้หลากหลายชนิดค่ะ อ่า แล้วก็นี้เราก็จะเพาะใส่อันนี้ถาดหลุมนะคะ ที่เราใช้ก็คือเป็นถาดหลุมขนาดหนึ่งร้อยสี่หลุมค่ะ อันนี้ขั้นตอนในการเตรียมนะคะ ง่ายๆเลยก็คืออันนี้พีทมอสนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็เอาน้ำนะคะ ผสมกับพีทมอสค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ผสมพอให้ มีความพีทมอสมีความชื้น นะคะ ความชื้นพอประมาณ เพื่อให้วัสดุนะคะ อันนี้ก็คือพีทมอสนะคะ ดูดน้ำไป เราดูไงคะ ก็เวลาบีบค่ะ ไม่ได้มี ถ้าแฉะเกินไปก็คือบีบแล้วจะมีน้ำออกนะคะ อันนี้ก็คือพอประมาณก็คือบีบเป็นก้อน แล้วก็เอามือนิ้วโป้งกดนะคะ ก็จะแตกตัวลงได้ค่ะ อันนี้ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ จะเอา พีทมอสที่เรา ผสมน้ำไว้แล้วให้พอหมาดเนี่ยค่ะ ใส่ในถาดหลุมเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมอันนี้นะคะ พีทมอสลงในถาดหลุมตามจำนวนอันนี้หลุมที่เราจะเพาะนะคะ แล้วก็เอามือเอาถาดนี้นะคะ ถาด อีก ใบหนึ่งนะคะ ทำการกดลงไปค่ะ ให้วัสดุปลูกนะคะ แน่น ก็คือพีทมอสนะคะ เต็มหลุมมีแน่นนิดนึงนะคะ กดลงไปค่ะ กดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถาดออก เราก็จะเห็นว่าวัสดุนะคะอันนี้ถ้ายังไม่แน่นเราก็กดอีกทีนะคะ นะคะ เพื่ออันนี้ก็วัสดุนะคะ ก็ ในหลุมก็จะมีเนี่ยค่ะ ยุบลงไปนะคะ ก็คือหลังจากที่เรากดมันก็จะแน่นลงไป อันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็ เอาเมล็ดค่ะ หยอดลงในหลุมนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดนะคะ แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อแล้วก็ติดแท็กนะคะ ลงที่ถาดเพื่อให้รู้ว่าพืชที่เราเพาะลงไปนี้นะคะ เราจะได้จำได้ว่าคือชนิดไหนนะคะ แล้วก็ผูกไว้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดแตงกวานะคะ แล้วก็ทำการหยอดได้เลยค่ะ ในหลุมนะคะ แล้วก็วางเมล็ดปกติเลยค่ะ ไม่ต้องทิ่มอะไรนะคะ หลุมที่กดนะคะ แล้วก็จะกดให้ลึกพอประมาณค่ะ เพื่อให้ พืชเมล็ดนะคะ สามารถงอกพ้น วัสดุปลูกมาได้ค่ะ หลังจากที่เราวางเมล็ดครบตามจำนวนหลุมที่เราจะเพาะแล้วนะคะ เราก็เอาพีทมอสที่เราผสมน้ำไว้นะคะ เอามากลบอีกทีค่ะ เราก็กลบนะคะ แล้วก็ค่อยๆลูดค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดกระจายนะคะ กลบให้ครบทุกหลุมเลยค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดแตงกวาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอานำถาดเพาะค่ะมาวางบนชั้นวาง ถาดเพาะนะคะ หลังจากที่เราเพาะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาราดสารด้วย สารแท็บทูนะคะ อันนี้คือสารแท็บทูจะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ อันนี้เราจะใช้ที่อัตรา ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใช้ร่วมกับสารปุ๋ยเคมีนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนพืชต่างๆนะคะ เราจะใช้ในการราด บนถาดเพาะเลยหลังจากที่เราเพาะเมล็ดเสร็จไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ซึ่งสารตัวนี้ก็จะช่วยส่งเสริมให้การเจริญเติบโตรากพืชสมบูรณ์นะคะ แข็งแรงดีค่ะ อันนี้เราก็มาดูวิธีการเตรียมการใช้สารแท็บทูในการราด พืชเลยนะคะ ราดในถาดเพาะที่เราเพาะเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว อันนี้ก่อนที่เราจะใช้สารแท็บทูนะคะ เราก็จะมาเตรียมก็คือเราจะใช้อันนี้นะคะ ก็คือ เป็นตัวเมอริสกรีนนะคะ อันนี้ตัว เมอริสกรีนนะคะ จะเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าสามารถใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ได้ทุกชนิดนะคะ รวมถึงสาร ป้องกันกำจัดโรคและแมลง แล้วก็สารกำจัดวัชพืชนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ที่อัตรา ห้าซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าเขาแนะนำก็คือ ห้าถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ขั้นตอนในการเตรียมเรานี้เราก็ เราจะเตรียมอันนี้เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ เราก็จะผสมสารเมล็ดกรีนไปก่อนนะคะ ก็คือสารจับใบ อันนี้เราก็จะตวงค่ะในน้ำก็คือ ค่ะ เราก็จะเทลงไปในน้ำนะคะ ค่ะหลังอันนี้เราก็เติมลงไปในน้ำเลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาฉีกอ่าซองสารแท็บทูเลยค่ะ เราจะใช้ที่อัตรา ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ เราก็เทลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เทหมดแล้วนะคะ เราก็ทำการคนค่ะ ให้สารเข้ากับน้ำที่เราเตรียมไว้ ค่ะ แล้วง่ายๆเลยเราก็ตัก สารนี้นะคะ ใส่ในบัวรดน้ำค่ะ แล้วเราก็รดที่ถาดเพาะให้ชุ่มเลยค่ะ อันนี้เราก็รดเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดแตงกวานะคะ เมล็ดแตงกวาก็งอกขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราก็ทำการราดด้วยสารแท็บทูนะคะ ทุก สามถึงห้า วันไปค่ะ อันนี้นะคะ เราก็ราดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว นะคะ เราก็ราดให้ชุ่มนะคะ อันนี้มาดูกล้าแตงนะคะ กล้าแตงเราก็เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีเสมอกันทุกต้นเลยนะคะ อันนี้ลำต้นก็เขียวด้วยค่ะ ก็คือสารแท็บทูนะคะ จะช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ให้สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ อันนี้เราก็เป็นการบำรุงต้นกล้าพืชนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปย้ายปลูกลงแปลงนะคะ